อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
คุณผู้ชมครับสมัยแต่ก่อนนี้ยุค เก้าสิบ เปิ้นจะตักกันนะครับว่าวันนี้คุณดื่มนมแล้วหรือยังนะครับแต่ก่อนเปิ้นตักกันอี้แต้ๆเลยวันนี้ก็ต้องปิกมาถามกันแหมกำหนึ่งนะครับว่าวันนี้คุณดื่มนมแล้วหรือยังครับวันนี้รายการของเรานะครับจะได้มาอู้ถึงเรื่องของการฮับซื้อน้ำนมดิบของทางสหกรณ์โคนมจังหวัดเชียงใหม่จำกัดเนี่ยนะครับว่าเปิ่นมีกระบวนการขั้นตอนจะได้กันพองแล้วเอามาแปรรูปเป็นอันอย่างยังได้กันพองนะครับผู้ร่วมรายการในวันนี้ครับคุณสนธยาคัดแสงประธานกรรมการสหกรณ์โคนมเชียงใหม่จำกัดครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีเจ้า
ครับ
เออ หลายคนก็บ่ฮู้เนาะว่าเจียงใหม่บ้านเฮาแบบผลิตผลิตนมยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่วางตั้งหน้านี่โตยเนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งมาจากอ่าสหกรณ์โคนมเชียงใหม่จำกัดของเฮานะเจ้า
ครับ
ถ้าประธานเจ้าอยากจะฮื้ออู้ถึงบทบาทภารกิจของเฮาว่าสหกรณ์ของเฮาเนี่ยเนี่ยอะหยังพองเจ้าตอนนี้
ครับทางสหกรณ์โคนมเชียงใหม่จำกัดนะครับก็ ตอนนี้ก็ ประกอบกิจการมาประมาณ สี่สิบแปด ปีนะครับ
อืมครับ
บอส
ครับก็มีสมาชิกหลายอำเภอนะครับ
เจ้า
อำเภอ แรกๆก็มีอำเภอ สารพีนะครับ
อืม
แล้วก็มีอำเภอสันกำแพงนะครับ
ครับ
แล้วก็มีอำเภอดอยหล่อ สันป่าตองนะครับก็สี่ตอนนี้ศูนย์รวบรวมนมดิบของเรามี ประมาณสี่ศูนย์นะครับ
สี่ศูนย์
ส่งน้ำนมดิบให้กับทางบริษัทเอกชนบ้างนะครับแล้วก็เอามา
อืม
อืม
ประกอบกิจการของสหกรณ์บ้างนะครับ
ครับครับ
บางส่วนก็ได้ทำเป็นผลิตภัณฑ์ของสหกรณ์นะครับ อย่างที่เราหันตรงหน้านี้นะครับ
อย่างตั้งหน้านี่นะเจ้าอ๋อก็จะเป็นนม
ครับ ก็เป็นนม ยู เอช ที เป็นนมพาดนะครับนมในตำนานนะครับ
นมใน
อืม
ของครับ
ตำนาน
น้ำตาลก็คืออันนี้
ครับผม
ครับประมาณสาวกว่าปีก็แพคเกจจิ้งแบบนี้เหมือนกัน
ก็ยังเหมือนเดิมเนาะ
ครับ
ยังเหมือนเดิม ครับ
อ๋อ
อันแสดงว่าเดี๋ยวก่อนเดอะสหกรณ์เฮานี่คือเป็นศูนย์ที่ฮับซื้อน้ำนมจากเกษตรกรตีเลี้ยงโคนม
ครับ
เอาน้ำนมดิบมาส่งให้เฮา
ครับ
เฮาส่วนหนึ่งเอาไปส่งให้บริษัทเอกชน
ครับ
ส่วนหนึ่งเฮาเอามาแปรรูป
ครับผม
อย่างเอี้ยนะครับอันนี้คือเป็นเป็นบทบาทหน้าที่ของสหกรณ์เฮาอย่างเอี้ยครับ
ครับ
อืม
ประมาณสี่อำเภอเองเนาะ
ครับสี่ห้าอำเภอครับ
อืม
ก็แสดงว่าสี่ห้าอำเภอนี่ก็จะต้องเอานมมาขายที่เฮานะเจ้า
ครับ
อ๋อศูนย์นี่เฮาเฮาตั้งอยู่ที่ไหนเจ้าสหกรณ์ของเฮานี่
สำนักงานใหญ่อยู่ที่ อำเภอสารพีครับ
อ๋ออยู่ที่อำเภอสารพี
ครับแล้วก็มีศูนย์รวบรวมศูนย์ย่อยนะครับก็มีอำเภอดอยหล่อหนึ่งศูนย์นะครับมีสัมปะตองหนึ่งศูนย์
เจ้า เจ้า
แล้วก็สันกำแพงหนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็ มีในจังหวัดลำพูนเนาะเป็นของ
อื ม
ศูนย์ห้วยไซนะครับ
ครับ
แต่ตำบลห้วยหยาบนะครับมีหนึ่ง
อ๋อ
อืม
ศูนย์นะครับ
มีตึงเจียงใหม่ตึงลำพูนเลย
ครับ ครับอย่างนี้คือเขาสามารถเปิ่นเปิ่นเอานมส่งเขาได้ตลอดก็ครับก็ว่าช่วงหน้าแล้งมันฮ้อนนมแบบใครมีตัวอี้หรือว่ามันมีได้ตลอดทุกปีทุกติดก็จะได้ครับนม
ครับ ครับมันนมมันส่งได้ทุกวันครับทุก
อืม
สองมื้อครับนมมันแบ่งเป็นสองมื้อครับมื้อเช้ากับเย็นครับ
อ๋อครับครับ
เพราะว่าการรีดนมก็มันจะ คล้ายๆว่า รีดเช้าแล้วก็รีดเย็นนะครับส่งสองมื้อครับ
ครับ
อื
มันมีวัน
อ๋อ
ม
หยุดครับ
แสดงว่างัวงัวตัวหนึ่งก็คือจะได้คือน้ำนมสองสองเตื่อต่อวันอีเหรอครับ
ครับ
โอ
สอง้เตอต่อวัน
ครับสองเตื่อต่อวัน ตัวหนึ่งนี่ได้ได้นักกว่าครับต่อวันเนี่ยครับ
คือหนักเหมือนกันนะเนาะ
ก็มันก็อยู่ที่ช่วงคลอดใหม่หรือว่าใกล้
ครับ
อ๋อ
ใดครับมันมันจะมีช่วงของมันครับ
อ๋อ
มันก็เหมือนคนนะเนาะอันอู้อู้ถึงว่าเนาะ
ครับ
ครับ
ถ้ามันเกิดเกิดลูกใหม่ก็แสดงว่าน้ำนมมันก็จะเยอะน้อยเหมือนเหมือนคนเลยเนาะ
ครับ
ครับ
จินตนาการจ้านเลย
พอเปิ่นเอามาส่งแล้วเฮามีกระบวนการเข้าแลบเข้าอย่างกอครับตีเอาอันถ้าสำสำหรับส่วนตีเอาเซิงหูเอกชนอย่างเงี้ยครับ
ครับ เริ่มจากฟาร์มนะครับ
ครับ
ฟาร์มรีดนมมาใส่ถังครับเข้าสู่กระบวนการของการรับนมที่ศูนย์นะครับ
ครับ
ก็จะตรวจเช็ค ด้วยน้ำยา ซี เอ็ม ที นะครับ
อืม
ด้วยวัดแอลกอฮอล์นะครับเพื่อให้นมมีคุณภาพนะครับ
เจ้า
เราก็จะได้ รับซื้อนะครับถ้าสมมติว่ามัน มันจะเหมือนเซต somatic cell สูงเนี่ยครับเกินห้าแสนเนี่ยเราก็มารับซื้อครับ
โอ
ตามประ
อืม
้
กาศของกรมปศุสัตว์เลยนะครับ
ก็เอาไปย่างอย่างมาได้เลยครับถ้ามันเกิดนะครับ
ก็เอาไปเลี้ยงงัวน้อยครับ
อ๋อเตาอั้นนะครับ
อ๋อเอาไปให้ลูกมันกินเหียไอ้เนาะ
ครับ
อ๋อเอาไปแป้งโยเกิร์ตแป้งไอติมอีกก็บ่ได้แล้วมั้งครับ
อ๋อ
อ่าคือมันบ่ได้คุณภาพครับ
อ๋อ
คือคุณภาพของมันมีตัวชี้วัดของคุณภาพของอ่าน้ำนมครับ
อ
ครับครับ
ที่อ่า
ืม
กรมปศุสัตว์กำหนดครับที่ต้องว่านมมีคุณภาพต้องประมาณไหนครับ
ครับ พอพอได้คุณภาพเสร็จแล้วก็ให้บริษัทเอกชนมาฮับได้เลยอย่างนี้มันก็ฮะ
อืม
อ่าเฮาเฮาไปส่งครับ
เขาไปส่งให้
อ๋อเอาไปส่งครับ
ครับ
เปิ้น
น้ำนมดิบเก็บไว้เมินก่อนครับเก็บไว้เมินได้ก่อน
น้ำนมดิบ บ่สามารถเก็บไว้ได้เมินครับ ก็ มันอยู่ด้วยความเย็นนะครับถ้ามันบ่มีความเย็น
อืม
อ่าเฮาก็ มันก็อยู่บ่ได้ครับครับมันก็มีชั่วโมงอ่า
มันก็เสียเลยเนาะเจ้า
การตรวจวัดนะครับชั่วโมงอ่า เอ็ม บี อย่างเงี้ยคือในกระบวนการของอันนั้นเป็นของ คิว ซี ต้องตรวจคัดคัดกรองครับ
อ๋อ
อ๋อ
เปิ้นถึงซื้อมาเสร็จต้องเข้าใจฟังตรวจเข้าใจ
ต้องเข้าใจฟัง
อ่า
ฟังเอาไป
เอาเอา
ครับ
ส่ง
ไปไปแปรรูปต่างๆนานาได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อ๋อ
ครับผม
แต่พอแปรรูปแล้วก็จะเก็บได้มีอายุจำนวนจำกัดเปิ่นเหมือนกันเนาะนมอย่าง
แม่น
ครับ
เงี้ยนะครับ
อย่างนมพาดนี่ก็ถ้าสมมติว่าแปรรูปเสร็จเรียบร้อยครับก็มีอายุประมาณสิบวัน
อื
สิบวัน
ครับอย่าง
ม
ยู เอ ที ก็ประมาณอ่าสิบเดือนครับ
อืม
ครับครับ อ่ะอันนี้ส่วนของนมดิบตีส่งให้เอกชนแฮมส่วนหนึ่งตีว่าสหกรณ์เอามาเอามาเนี่ยอย่างเอี้ยครับเฮาเฮามีเฮาเอามาเนี่ยอย่างได้ผ่องก็ครับคุณอันสนธยาครับ
ตอนนี้เราก็เอา ตอนนี้อ่าส่วนของที่เราเข้าโรงงานนะครับก็มันเป็นของ
ครับ
ส่วนมากก็เป็นนมโรงเรียนนะครับที่เราอ่าให้กับรอน
เจ้า
ที่ของโครงการของอาหารเสริมโรงเรียนของรัฐบาลนะครับ
ครับ อื
แถมส่วน
อืม
ม
หนึ่งนะครับเราก็เอามาแปลงนมพาณิชย์นะครับที่เราเห็นว่าเออเป็นนมพาดเป็นนมกล่องยูทีนะครับ
ครับครับ
เจ้า
แล้วก็เป็นไอติมเป็นร้านกาแฟครับที่เราเปิดอยู่ที่หน้าสหกรณ์นะครับ
ครับอืมอันนี้ก็จะเป็น้รสจืด
วันนี เพิ่นก็จะมีภาพเพื่อพอจริงๆเพิ่นมีไอติมตัวแบบแต่ว่าบ่สามารถเอามาให้คุณผู้ชมพอในรายการวันนี้ได้
ครับ มันจะไหนเนาะ
<laughs> มันจะไหนนี่คนนี้กันนะฮะ
โอเพกจริงนี่คือแบบดีเลยอ่ะ
นี่เป็น เจอี้มีหมดเลย อันนี้คือมีตึ้งนมสดนมตีนมตีผ่านการแปรรูปมาหมดแล้วอีเนาะเจ้า
ครับ
แต่แต่ละวันนี่ที่เฮาฮับซื้อจากจากอำเภอต่างๆเนี่ยปริมาณน้ำนมเนี่ยแต่ละวันเนี่ยเฉลี่ยประมาณตอนไหนเจ้ามันเพียงพอก่อกับการเอามาเอามาฮื้อตึงเอกชนเอามาตึงแปรรูปเจ้า
ครับมันมันถามว่าเพียงพอไหมนะครับ ตอนนี้นมในภาคเหนือนะครับ มันมันลดลงนะครับ
มันน้อยอ๋อ
ครับ
ครับแต่เกษตรกรเฮาอ่ะก็คือมันด้วยวัตถุอย่างหลาย ๆ อย่างนะครับกับการอาหารอาหารหยาบก็ดีอาหารข้นที่ขึ้นราคาก็ดีนะครับ
อืม
มันบ่เพียงพอต่อจำนวนของงัวนะครับ
อืม
ที่มันเป็นแหล่งวัตถุดิบนะครับ
เจ้า
มันก็เลยทำให้น้ำนมอ่ะขาดนะครับก็ด้วยโรคต่างๆเนาะด้วย lumpy skin ก็
ครับ
อืม
ดีนะครับโรคปากเท้าเปื่อยก็ดีนะครับ ทำให้จำนวนงัวลดลงนะครับ
อืม
แล้วเกษตรกรต้นทุนสูงขึ้นนะครับ
ครับ
อืม
ก็ทำให้ทางสหกรณ์โคนมเชียงใหม่เองนะครับ ก็ตอนนี้ เฉลี่ยนมฮับทุกวันนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบหกตันนะครับ
สองหกตันโอ้หนักเหมือนกันนะเนาะแต่นี่ถือว่าลดลงจากก่อนหน้านี้นะเจ้า
ต่อวันนะครับ ครับ
ถ้าถ้าอู้ถึงเรื่องของราคาอีแล้วเจ้าท่านประธานเฮาเฮาฮับซื้อราคาก่อนหน้าเนี่ยก่อนจะมีการปรับขึ้นเนี่ยเฮาฮับซื้อจะได
ก็แต่ก่อนการฮับซื้อนะครับ มันก็อยู่ที่ ราคามันก็คือสหกรณ์เฮานะครับ มันมีโรงงานแปรรูปตัวมีอย่างตัวนะครับ ผม
เจ้า
ตอนเนี้ยคือ มันอ้างอิงจากราคากลางของรัฐบาลนะครับ ที่กำหนดมานะครับ ก็ถามว่ามันมันได้ก่อนนะครับ แต่ก่อนนี้มันอาหารบ่ขึ้นเนาะอาหารอาหารหยาบเนี่ยก็ราคาปกตินะครับ
อ่า
ครับ
อาหารข้นก็ปกติบ่ขึ้นนะครับ ก็เกษตรกรก็เหลือ ผลกำไรกับโลนึงประมาณ สองถึงสาม บาทนะครับที่ที่เหลือนะครับเนาะ
อื
ก็ยังลืมตาอ้าปากได้
ม
ครับ
อยู่เนาะเจ้า
แล้วต่อประเด็นเนี้ยคือมันอาหารก็ขึ้นนะครับราคานม
ครับ
เออ
มันก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ
อืม
ก็ทางชุมนุมสหกรณ์โคนมภาคเหนือ รวมทั้ง ชุมนุมแห่งประเทศไทยนะครับ ก็พยายามผลักดันอขอราคาขึ้นนะครับ
อืม
ก็ที่เป็นข่าวเป็นข่าวนะครับ ที่
เจ้า
ว่าขอขึ้นราคานมนะครับ
ครับ
ที่สองบาทห้านะครับ ก็ก็คือก็ต้องดำเนินการต่อไปนะครับ ว่าเพราะว่า ตอนนี้มันเลิกเลี้ยงกันเยอะครับ
อืมเหรอครับ
ครับเกษตรกรมันมันอยู่บ่ได้ครับ ก็ทุกอย่างนะมัน
อืม ปรับขึ้นราคาหมดเนาะ
ปรับขึ้นราคาต้นทุนมันสูงครับ
อ๋
เจ้า
เกษตรกรก็อยู่บ่ได้ก็ต้องขายยกฟาร์มไปเยอะเหมือนกันครับ
อ
โอ
อ๋อก็ครับ
้ สองบาทเสาห้าตอนนี้ปรับปรับฮื้อเลี้ยงเจ้าปรับขึ้นเลี้ยงอ๋อ
ตอนนี้ยังครับ ก็ ตังมิลบอร์ดตอนนี้ครับตังมิลบอร์ดว่าจะขอปรับ บาทห้าสิบก่อนนะครับ
อืม
ก็คือยังบ่คือยังบ่เป็นทางการนะครับเนาะว่าอ่ายังบ่ได้ประกาศว่า
ครับ
อาจจะปรับขึ้นฮื้อนะครับ
อืม
แต่ก็อ่าขอ ดูไปก่อนว่ามันถ้าจะปรับนะครับเกษตรกรก็คงอย่าลืมตาอ้าปากได้พ่องนะครับ
อืม
เจ้า แต่ก็มีมาแว่วๆแล้วว่าจะปรับจะปรับขึ้นอีเนาะเจ้าเนาะแต่บ่ฮู้ว่าจะขึ้นสองบาทห้าสิบขึ้นบาทห้าสิบจะได้เดี๋ยวต้องรอพอรายละเอียดทางกำหนึ่งเนาะ
ครับ ก็ ครับตอนแรกก็ตอนแรกเนี่ยคือ จะปรับบาทห้าสิบก่อนนะครับ
ครับ
แต่
อืม
ถ้าแหมเจ็ดสิบห้าตังค์เนี่ยก็เดี๋ยวรอลุ้นแหมกำนะครับ
อื
ว่าจะปรับในเรื่องกระบวนการแบบใดนะครับ
ม
อืมเพราะบางทีต้องหันใจหันใจพี่น้องเกษตรกรเหมือนกันเนาะ
เนาะแม่นครับ
อาหารก็ขึ้นราคาแต่ว่า อู้ถึงว่าอันราคาราคานมเท่าเดิมอีนะเนาะมัน
ครับ
ค่าใช้จ่ายต่างๆนี่เพิ่มขึ้นตึงวัน
ก็ อืม
ครับ
แต่ราคานมเต่าเก่า
ครับ
แม่น
อื
มันด้วยน้ำมันด้วยอย่างไรครับมันใจเหมือนกันหมดครับ
ม ครับครับ
อ่า
อันอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งผลกระทบให้ให้ปริมาณน้ำนมของเราลดลงตัวนะคะเจ้าพอขายยกฟาร์มกันไปหมดเลย
ครับ ครับ
เกษตรกรก็บ่บ่มีกำลังใจที่จะเลี้ยงแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
ขายแล้วมันได้ราคาน้อยนะเนาะ
อื
เออก็ต้องรอพอกันว่าหลังจากนี้จะปรับขึ้นแหมกอ
ม
ครับ
จะจะได้แหมกอเนาะ
ครับ
อืมนะเรื่องของนมบางทีเนี่ยมันจะแค่นมใส่กล่องแล้วมาให้เขากินซิเนาะ
แม่นครับ
มีตั้งแต่กระบวนการการรับซื้ออะไรอย่างต่างๆณขนาด
ก็จะเลี้ยงใหญ่มา
เออ
ก็จะผลิตน้ำนมได้เอามาส่งแหมอย่างเงี้ย
ครับต้องใช้ ใช้เวลาสามปีครับ
สามปีมันก็ครับ
วัวครับวัวหนึ่งตัวครับ
ถึงจะรีดนมได้อีก
อ๋อ
ครับถึงจะรีดนมได้ครับ
อะเจ้า โอ้แล้วอย่างปีน้องเกษตรกรที่เปิ่นจะเลี้ยงอีแล้วเจ้าตางสหกรณ์เฮาเนี่ยมีการเข้าไปตรวจสอบหรือว่าไปให้ข้อมูลอะไรอย่างจะอีก่อนก็เจ้า
ครับถ้าสมมติว่าสมาชิก สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์นะครับ
ครับ
การจะเลี้ยงวัวก็มันจะมี หน่วยงานนะครับฝ่ายส่งเสริมของสหกรณ์ครับก็ไปให้ความรู้ว่าเริ่มต้นอย่างไรแปลงฟาร์มอย่างไร
เจ้า
อื
เขาก็
อืม
ม
คือตอนนี้มันอยู่ด้วยมาตรฐานฟาร์มนะครับ
ครับ
ของกรมปศุสัตว์ครับที่มาควบคุมทางการประกอบกิจการฟาร์มนะครับ
เพิ่นจะมี pattern มาฮื้อว่าถ้าจะเป็นเปิดเป็นฟาร์มต้องต้องเนี่ยจะอี้อย่างอี้เหมือนก็ครับ
ครับ แม่นครับ
อ๋อ
ถึงจะเป็นฟาร์มคุณภาพอีเนาะเจ้า
ครับ ตอนนี้คือทางกรมปศุสัตว์เพิ่งก็กำหนดมาเลยว่า คุณมีฟาร์มมีวัวมีอย่างครับก็ขึ้นทะเบียนเหมือน ขึ้นทะเบียนการเลี้ยงการอย่างนะครับก็ให้มันถูกต้องตาม
อืม
ของกรมปศุสัตว์ที่กำหนดครับ
อื
อืม
ม
อย่างอย่างเรื่องนมเนี่ยถ้าเกิดว่าเขารีดนมออกมาเวลาเขาเอาไปขายเนี่ยเขาจะมีการทดสอบอยู่แล้ว
ครับ
แต่เวลาในฟาร์มอย่างในฟาร์มเนี่ยการให้อาหารงัวอย่างจี้แล้วเจ้าเขามีการไปตรวจสอบก็ว่าในอาหารมันมีอะอย่างปนเปื้อนหรือมีอะอย่างกอยอะเจ้า
อ่าตรงเนี้ยทางฝ่ายส่งเสริมครับก็จะเข้าไปให้ความรู้กับเกษตรกรหรือสมาชิกครับ
อ
ครับ
ในฟาร์มครับ
ืม
ในการให้อาหารนะครับในการให้อาหารก็ดีในการไอ มันจะมีคุณภาพของน้ำนมนะครับที่ว่า
ครับ
อ่ากินอะไรอย่างตะใดนะครับก็มันด้วยกำหนดของ
เจ้า
อ๋
กรมปศุสัตว์ครับ
มีสัดส่วนของเปิ้นฮื้อ
อ กินกินหญ้าเต้าอี้กินอาหารเม็ดเต้าอี้นมจะได้
ครับ
อืม
คุณภาพประมาณนี้เนอะอย่างเอี้ยมันก็ครับ
ครับแม่นครับ
ก็ต้องกำหนดแล้วก็ต้องคอยเอาหญ้าเอาอย่างไปไปฮื้อตามกำหนดตีเปิ่นฮื้อ
ครับ ครับ
ข้อมูลมาอี้เหมือนกันโรคภัยไข้เจ็บมีก็ครับงัวงัวนมเอียครับ
โอ้เยอะครับ
อื
มันด้วยปัญหานะครับ
ม
ครับ
อ่าโรคประจำฟาร์มก็คืออ่าเต้านมอักเสบนะครับ
โอ
อ๋อครั้บ
ครับเต้านมอักเสบมันก็คือ มันกับเกี่ยวเนื่องด้วยอ่าคุณภาพน้ำนมนะครับที่บอกว่าเซลล์บ่เกินห้าแสนนะครับ
ครับ
อ่าถ้าเต้านมอักเสบปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็น
เกินเลย
เกิดเลยครับ
อื
อ๋
ตอนนี้ก็คือ
ม
อ
เป็นปัญหาของ อ่าในฟาร์มนะครับต้องคอยดูแลทำความสะอาดอย่างให้มัน มีคุณภาพมีความสะอาดตลอดเวลาครับ
มันมันเกิดจากอะหยังบ่ฮู้เจ้าเต้านมอักเสบ
ครับ
ก็มันมีมัน เกิดจากเชื้อโรคอะไรอย่างนะครับเข้าไปสู่ในเต้านมแล้วก็ทำให้มันอักเสบนะครับ
อ๋อ
อื
มันก็จะ
อืม
ม
เป็น สมาชิกก็ มันก็จะเหมือนกับ มันได้เงินนะครับ
ครับ
ก็ถ้าเป็นโรคนี้ก็ตอนนี้สหกรณ์เองก็ให้ฝ่ายส่งเสริมเข้าไปดูแลนะครับในเรื่องการเต้านมอักเสบก็ดีอย่างก็ดีครับก็คือไปให้ความรู้กับเกษตรกร
อู้ถึงว่าเรื่องของโรคโรคภัยไข้เจ็บในในงัวเนี่ย
อืม
ถ้าสมมุติว่าเฮารีดนมมาแล้วแต่งัวตัวนั้นน่ะป่วยแต่มันบ่มีอาการอะหยังเลยเชื้อโรคต่างๆมันจะมาปนในในนมเฮาก็เจ้า
บ่มีครับ
บ่มีเลย
อ๋อมันก็จะแยกส่วนทำต่างหาก
ครับ มัน
อ๋อ
หนึ่ง
มันก็แยกส่วนครับ แต่
อืม
เวลามันป่วยเขาก็ต้องใช้ยาครับ
อืม
มันก็ต้องใช้ยาฉีดยาถ้าฉีด
พอฉีดยาเข้าไปแล้วงดก่อนก็เจ้า
ครับต้องงดส่งนมครับ
อ๋อ
เขาต้องเอานมไปตรวจว่าบะฮื้อยาปน
อืม
ปนเปื้อนไปในนม
ผลมากับน้ำนมเนาะ
ครับ
ครับ
อ๋อ
สามปีถึงรีดนมได้แล้วรีดจนถึงอายุกี่ปีครับ
แล้วแต่ช่วง อ่าเป็นมันก็แล้วแต่สุขภาพวัวครับ
ครับ
อืม
ถ้าบางตัวก็ มีลูกถึงเจ็ดตัวแปดตัวครับ
อ๋อ
ก็เจ็ดตัวแปดตัวก็ประมาณเจ็ดแปดปีนะครับ
ครับ
บางตัวก็ปีสองปีครับแล้วแต่สุขภาพของวัวและกับการดูแลในฟาร์มนะครับ
อื
อ๋อ
ม ฟาร์มต้องได้คุณภาพแล้วงัวก็ต้องแบบดูแลอย่างดีต้องต้องมีสุขภาพดีตัวยังเท่าสุดนี่ประมาณกี่ปีเจ้าตีตีเคยเคยเจอมานี่ตีลิดได้นม
เนาะ
ในฟาร์มผมประมาณ
นัก
แปดปีครับ
แปดปี
อืม
ครับ
แปดปีนี่คือสุดๆแล้วนะเจ้า
ครับ
สายพันธุ์นี่เป็นสายพันธุ์อะไรอย่างครับที่เป็นนิยมเลี้ยงกันนะครับ
อ่าตอนนี้มันเป็นสายพันธุ์อ่าขาวดำครับที่นำเข้ามาจากอ่าแต่ก่อนเนี่ยเปิ้นว่าไทยเดนมาร์กเนาะ
อ
ครับ
อ่าของเดนมาร์กืเปิ้นจะเข้ามาของ
ม
อ่าของ ที่เป็นอ่าอาชีพพระราชทานของ ของเกษตรกรของการเลี้ยงวัวนมนะครับ
ครับครับ
เจ้า
ก็เลยว่าอ่าตอนนี้ เปิ้นก็นิยมขาวดำของกรมปศุสัตว์นะครับ
อื
แต่
ม
อืม
บาง ตีบางอย่างเองเพิ่งกับมาทดสอบมาอย่างของกรมปศุสัตว์หลายครับ แต่ที่ทำทุกวันเนี่ยก็มันเป็นขาวดำของของกรมปศุสัตว์ครับที่ฮื้อฮื้อน้ำเชื้อฮื้อพันธุ์มาครับ
อ๋อพันธุ์ขาวดำ
ขาวดำเออเวลาเขาหันงัวตีขาวดำเขาจะหู้เลยว่านี่คือโคนมเนาะตั้งแต่ละอ่อนละ
ครับแล้วก็พันธุ์เดนมาร์ก
อ่
ครับ
เนี่ยนะครับแต่คิดที่หันภาพนี่ก็แบบอาหารเป็นเป็นช็อปของเฮาของสหกรณ์และอีเมืองครับ
า
ครับ
สามารถเข้าไปแอลไปซื้ออย่างได้เลย
ครับ
ตรงท่านมีอย่างผ่องครับ
ตรงนั้นมีอ่ากาแฟเนาะ
ครับ
กาแฟอ่ามีไอติมนะครับ ก็มีอย่างหลายๆอย่างนะครับก็ลองเข้าไปแอลไปดูนะครับ
อ
ครับ
เขา
ืม
อ่าได้ครับ นมคุณภาพสูงล้านนานะครับจากกรมปศุสัตว์นะครับ
เจ้า
ก็ได้ครับ
อืม
อ่าใบประกาศนียบัตรของปศุสัตว์เขตห้านะครับ
ครับ
นี่ใบประกาศตั้งอยู่ตั้งหน้านี่เลยเป็น ร้านนมหน้าฟาร์มเป็นนมคุณภาพล้านนา
ครับ
นะเจ้าอ่าเขาเขาน่าจะเคยได้ยินกันของเรานมคุณภาพล้านนาสูงเนี่ยนะเจ้าก็คือตีนี่เลยเนาะเพราะมันมีขั้นตอนกระบวนการอะไรอย่างต่างๆต้องบอกว่ามีคุณภาพแต่แต่
ครับ
ถามผมน้อยหนึ่งเกี่ยวกับ โคนมเจ้าแต่กี้ที่เขาบอกว่าเท่าสุดเนี่ยประมาณแปดปีรีดนมได้ถึงแปดปี
ครับ
แล้วถ้าเขารีดนมหมดแล้วเนี่ยเจ้า อ่ะเขาจะเนี่ยจะได้ต่อขาย
ขายครับ
อ๋อกลับไปขายก็ได้ราคาแหมอีเนาะเจ้า
ครับขายเป็นวัวเนื้อครับ
อืม
อ๋อก็ครับก็เป็นเป็น
เป็นวัวเนื้อ
ครับ
วัวเนื้อได้เลยมันก็ครับ
ครับ
อ๋อ
มันมันจะล้ำอยู่ก็เจ้ามันมันเท่าแล้วอีแน่
<laughs> ครับมันมัน ทุกวันนี้ก็มันก็มันก็มีข้าวหงเป็นลูกชิ้นเป็นยังไงครับ
อ๋อไป
เข้าไปมี
อ๋อเอาเป็นส่วนประกอบ
ไปแปะ
อ่าครับ
อย่างอื่น
ไปแปรรูปต่างๆต่อเนาะอันถือว่าพี่น้องเกษตรกรตีเลี้ยงเลี้ยงโคนมนี่ก็ได้สตังค์หมื่นอะละนะเนาะ
อืม ครับ
พูดถึงว่าเลี้ยงมาสามปีแรกนี่บ่ได้แต่เนาะเจ้าเนาะ
ครับ
เลี้ยงอย่างเดียวก่อนส่งอย่างเดียวก่อนเหมือนส่งลูกเฮียนเนี่ยกันเนาะ <laughs> ส่งอย่างเดียวพอสามปีหลังมาปุ๊บเริ่มรีดนมได้ยาวไปจนถึงหกเจ็ดแปดปี
ครับ มันมันมันได้ยาวงั้นนะครับมัน
แล้วแต่
แล้วแต่ถ้าสมมติว่ามันคลอดปุ๊บนะครับ
ช่วงนี้จะหนักหน่อย
ครับจะนั่งน้อยแล้วก็
ครับ
อืม
เขาก็ต้อง สาม สักสามเดือนเขาก็ต้องผสมใหม่ครับ
อ๋อแสดงว่าเขาต้องมีการกระตุ้นให้มันมีลูกแหม
ครับ
ครับ
ถึงจะได้นมนัก
ครับพอมันต้องถึงประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนเขาก็ หยุดรีด
ๆต้องหยุดก่อนอ๋อ
ครับ ปล่อยให้มันคลอดใหม่มันเป็นเป็นเป็นช่วงเวลาของมันครับ
อ๋อ
อื
อื
ม
มราคาตั๋วหนึ่งเหมือนเดียวนี้อยู่ประมาณต่อใดครับคุณสนธยาครับ
ก็ถ้าเป็นมันก็มีสาวท้องนะครับวัวรีดเนาะ
ครับ
สาวทอง
<laughs> สาวท้องนี่ก็ประมาณถ้าเป็นพันธุ์ดีๆก็ประมาณ สี่หมื่นนะครับ
อื
สี่หมื่นโอ
ม
แล้วก็ถ้าเป็น้วัวรีดอย่างที่เขายกฟาร์มที่ผม อู้ไปแต่ก่อนนะครับ
ครับ
มันก็ประมาณตัวประมาณสามหมื่นห้าสามหมื่นหกครับเอามาแล้วก็รีดได้เลย
อ๋อ
อันนี้คือราคาราคาขาย
ครับ
ครับ
เนาะที่เขาขายออกแล้วถ้าเวลาเขาค่ะเขาไปซื้อมาตอนที่เขาจะเลี้ยงนี่แล้วเจ้า
ตอนเป็นลูกน้อยอะเหรอครับ
แป้งก่อนอ๋อ
ตัวลูกน้อยเนี่ยก็ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยก็แล้วแต่พันธุ์ที่ว่าอ่าเปิ้นผสมพันธุ์อะไรอย่างมานะครับ
อื
อ๋อ
ก็
ม
เขาจะขายตัวถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยประมาณสามพันครับ
ครับ
เกิดมา เกิดมาปุ๊บเนี่ย ขายสามพันบาท
อ๋
อื
สำหรับฟาร์มที่มันมีงัวหลายๆเนาะ
ครับครับ
เพิ่นเกิดนักๆเลยครับก็ อันเนี้ยเพิ่นก็ขายตัวตัวแม่ห้องนะครับ
ซื้อมาสามพันเวลาขายขายสามหมื่นเนาะเออเขาถ่ายอยู่
อืมประมาณนี้แต่ช่วงนี้ก็ได้น้ำนมเรื่อยๆเหมือนกัน
ครับ
ครับสุดท้ายครับคุณสนธยามีอย่างจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรโคนมตีพอกอยรายการเขาอยู่ลงไปถึงคุณผู้ชมตีสนใจผลิตภัณฑ์ตึงหมดตึงเสียงนี่ครับ
ครับก็ตรงนี้นะก็ ขอให้กำลังใจนะครับ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมทุกท่านนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับนม มันมีปัญหานะครับเรื่องราคาเรื่องอะไรอย่างคุณภาพ สูงนะครับ
ครับ
แล้วก็ การประกอบ อาชีพเนาะมันมันมันต้องดำรงการต่อไปนะครับ ก็ฝากว่าอ่าอย่า เพิ่งท้อนะครับเนาะราคาก็อาจจะปรับขึ้น
ครับ
โดยเร็ววันนะครับ
อดเอา
ครับอดเอานะครับ
<laughs> ครับ
ครับพอถึงคือมันเป็นอาชีพพระราชทานนะครับบ่อยากให้มันสูญหายจากภาคเหนือไปนะครับ
อื ม ครับครับครับ
อ่าภาคเหนือเนี่ยเป็นนมคุณภาพสูงที่สุดนะครับในประเทศไทยนะครับ
ครับ
อ่าที่เราไปจำหน่ายตั้งภาคกลางภาคอย่างนะครับเปิ้นมามีคุณภาพสูงเหมือนเฮานะครับ
อื
อืม
ม
ในส่วนของเกษตรกรนะครับก็อดเอาเนาะ
ครับ
ก็คืออ่าสู้กันต่อไปนะครับ
เจ้า
เพื่อเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงอย่างไปกันไปนะครับ ส่วนของสหกรณ์เองนะครับก็มีผลิตภัณฑ์นะครับ คนภาคเหนือเฮานะครับก็ต้องกินนมเนาะว่าคุณดื่มนมแล้วหรือยังนะครับเนาะ
อืมครับ
ก็ตอนนี้ครับก็ โรคภัยไข้เจ็บก็มีเยอะแยะมากมายนะครับก็อยากให้ ตังพี่น้อง ตังภาคเหนือเฮาตัง หลายๆส่วนนะครับหันมากินนมนะครับเพื่อสุขภาพที่จะได้แข็งแรงนะครับ ก็ผ่านไปผ่านมาก็ขอไปแวะไปที่สหกรณ์นะครับ สหกรณ์เฮา ก็อยู่ที่อำเภอสารพีนะครับ
ครับ
ติดถนนเชียงใหม่ลำปางนะครับ
อ๋อ
ผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็ไปแวะร้านนมหน้าฟาร์มนะครับ
ครับ
ก็มีนมคุณภาพสูงนะครับหลายๆตัวนะครับที่ ผลิตภัณฑ์เฮาที่เราทำนะครับ ก็มัน ถามว่าอร่อยนะอร่อยนะครับลองแวะไปชิม
กินได้ตึงบ้านตึง
อ่
ครับ
ละออนตึงป่อตึงแม่ตึงปู่ย่าตายายอย่าง
า ทุกเพศทุกวัยเนาะ
ครับ
เงี้ยทุกเพศทุกวัยไอ้หนอ
ครับยามฮ้อนกับมีไอตรงไอติมอย่างกับครับมี
อืม
กาแฟมีอย่างก็เข้าไปแอลไปชมดูได้ครับ
ครับ
อืม
ก็แวะไปได้ที่อำเภอสารพี
ครับ
นะครับส่วนพี่น้องเกษตรกรก็ยังว่านะครับอาชีพอื่นก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันหมดนะ
ครับ
แม่น
อดเอานะครับเพราะว่าเราต้องภูมิใจว่าเป็นอาชีพพระราชทานแต่เลยวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับคุณสนธยาคัดแสงประธานกรรมการสหกรณ์โคนมเชียงใหม่จำกัดยินดีจ้านะครับคุณสนธยา
ครับ
ขอบคุณเจ้า
ครับ
ครับผม
อ่ะ
ครับอ่าวันนี้คุณดื่มนมแล้วหรือยังนะครับถ้ายังแล้วก็ไปตีสหกรณ์โคนมอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ได้เลยครับเดี๋ยวย่างกันกำเดียวก่อนคุณผู้ชมครับช่วงหน้าตรวจสอบสภาพอากาศกันต่อเลยนะครับ
เจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ